คุณสมบัติของดินแบ่งออกได้เป็นทางเคมีทางกายภาพและทางชีวภาพ คุณคิดว่าสมบัติดินที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดคืออะไร เลือกคำตอบเลยครับ ถูกต้องครับ สมบัติทางเคมีของดินเป็นสมบัติที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุด ในขณะที่สมบัติทางกายภาพ เช่น เนื้อดิน และความลึกของดินจะยากต่อการเปลี่ยนแปลง เราจึงอาจใช้ข้อมูลสมบัติทางกายภาพจากรายงานการสำรวจดิน มาทำการวิเคราะห์สมบัติดินทางเคมี รวมทั้งสามารถใช้ข้อมูลจากการสำรวจได้ แต่ข้อมูลทางเคมีจะต้องเป็นข้อมูลปัจจุบันครับ ซึ่งการวิเคราะห์สมบัติดินทางเคมีโดยทั่วไปมี สอง วิธีคือ การวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการแบบมาตรฐาน และการวิเคราะห์แบบรวดเร็ว ทั้งสองวิธีมีรายละเอียดอย่างไรนั้น คลิกดูได้เลยครับ